เป้าหมายโค้ชในการปั้น ทีมนี้เป็นไงบ้างเอาขึ้นเชียงรายสักหนึ่งคนถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว อะไรแบบนี้
ครับ จริงๆจริงๆมัน ตามที่ประธานท่านแกเคยให้ปรัชญามานะครับก็คือให้แนวคิดมาว่า เราก็พยายามปั้นเด็กขึ้นมาเพื่อให้ต่อยอดสู่ชุดใหญ่แล้วก็กล้าใช้เด็กไปเลยไม่เป็นไรอะไรเงี้ยครับก็ มันก็ทำให้ผมทำงานง่ายเพราะว่าเด็กที่อยู่ในมือของผมมันมีแต่เด็ก
อืม อืม
ผมยังไม่เคยทำทีมฟุตบอลที่มันเป็นเงินเดือน 4-5 หมื่นเลย
<laughs> เออถูก
ผมทำเงิน จริงๆ
ถูก
อันนี้ผมทำแล้วผมทำที่นี่มาเนี่ยปีที่8ละเข้าปีที่8ละ ผมใช้เด็ก17
อืม
18เนี่ยยืนระยะไปตลอดอะมาอย่างนี้มาตลอดเลย
อืม
มันมีช่วงหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรเหมือนถูกลอตเตอรี่อะบุญกำลังจะหล่นทับ โอ้ได้จอจี้มาได้มาชูก้าใหญ่นินวงได้
เออเออเออ
ไอตีนพพลได้ไอเอ็มได้แต่ละคนเพื่อที่เอาขึ้นชั้นสรุป โควิด
อืม
<chuckles>
<laughs>
โอ้
เออเออใช่ใช่ตอนนั้นพอดีที่ไปเจออะ
คืออันนั้นอ่ะ
อืมอืม
คือเล่นไปได้2แมตช์เองโอ้บุญหล่นทับจริงๆแล้วทีนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าอ้าวพอนี้สโมสรก็เปลี่ยนไปเลยเปลี่ยนนโยบายใหม่ก็คือเอาให้เด็กๆปั้นเด็กๆเล่นดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะเห็นทั้งบุ๊กทั้งไอ้ต้นสหรัฐแก้วแสงใสไอ้โชติพัฒน์พุ่มแก้วไอ้วราวุธโมทิมตอนนี้ก็ไปอยู่ที่เทโลอะไรเงี้ยหลายๆคนอย่างเงี้ยทั้งไอ้
อืม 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 ครับ
วันนี้หลุยไปอยู่เชียงใหม่ไปอยู่บีจีหลายๆคน เจรูป้าก็ไปอยู่อะไรเงี้ยก็ตอนนั้นที่อยู่เราก็ค่อนข้างทีมจะเต็มค่อนข้างที่จะแม็กซิมัมเนี่ยเงินเดือนก็ต่างชาติก็
อืม
4-5 หมื่นอย่างเงี้ยครับก็อยู่ได้เงี้ย
อืม
ครับประมาณนี้อันนี้
ครับ
ยัง มาปีหลังๆนี่มันไม่ได้แล้ว <chuckles>
อืม
ครับ
ประธานท่านเขาไม่อยากเอาทีมไปอยู่ Thaileague สองมั้งเหรอ เผื่อมันจะได้ใกล้เคียง
จริงๆประธาน ก็มีความประสงค์แบบนั้นเช่นกันนะครับแต่ว่า
อืม
ทางฝ่ายบริหารอีกฝั่งหนึ่งเขาก็โอ้มันเหมือนเพิ่มค่าใช้จ่ายไหมแต่ในอนาคตก็ไม่รู้ว่าพอขึ้นไป Thaileague 2เนี่ยถ้าให้แล้วจะเดินทางยังไงมันก็
อืม อ่า
ทุกอย่างมันก็ยังไม่พร้อม
อ่า อ่าเข้าใจ
อะไรเงี้ยประมาณนี้ครับรอให้แบบพร้อมก่อนไหม
อืม